สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็งานวันนี้วันที่ 3มั้ง ใช่ป่ะ
วันที่ 2
งานวันนี้วันที่ 2นะงานวันนี้วันที่ 2ก็ คัสซีได้ถ่างแล้วเฟรมหน้าใส่เรียบร้อยนะใส่เรียบร้อยแล้ว เป็นเจ้าฮิโนเมก้านะคัสซีเดิมเป็นรถการ์ดนะฮะรถการ์ด ก็ใส่เรียบร้อยแล้วล่ะ กำลังทำให้เครื่องหลังอยู่เดี๋ยววันนี้ว่าจะต้องพ่นสีให้ได้นะพ่นสีให้ได้ที่เชียงใหม่นะ มันผมก็จะติดแบบพูดเชียงใหม่อย่างเดียวเลยเพราะว่า มันจะติดกับลำพูนนะลำพูน เชียงใหม่ลำพูนแหละใกล้ๆกันแหละ เขตติดต่อนะ อำเภอบ้านทีนะตำบลบ้านทีก็ น้ำไม่ท่วมนะแต่มันก็มีท่วมเป็นบางจุดนะที่มันต่ำๆอ่ะ แต่ตรงผมไม่ท่วมนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน นะ นี่เฟรมหน้าใส่แล้วกระปุกใส่แล้วนะฮะคัสซีถ่างเรียบร้อยใช้เวลาแค่2 วันนะรื้อหัวเก่ารื้อรถเก่าด้วยนะฮะรื้อของใหม่ออกด้วยนะครับ หัวเก่าก็วางอยู่ตรงนี้ ขายไปหมดแล้วนะฮะไม่ต้องโทรมานะครับไม่ต้องถาม ขายไปเรียบร้อยเดี๋ยวพากลับกล้องดูนะ อ่ะ มาดูกันต่อนะฮะ ก็ เฟรมหน้าใส่เรียบร้อย ให้เครื่องหน้าใส่เรียบร้อยคัสซีถ่างให้สวยๆดูเลย นะจบแน่นอนนะฮะช่างบอยจัดการให้ งานไวงานเร็วงานเนียนแน่นอนวันนี้ก็เข้าสู่วันที่2เองนะ วันนี้เข้าสู่วันที่2เองนะครับเข้าสู่วันที่2ว่าวันที่ผมเดินทางมาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะถอดแค่แต่กันชนออก ก็นับวันนี้วันที่2นะ ทุกอย่างเจาะไว้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ รูถังลมรู รายละเอียดรูหูแหนบต่างๆนะผมเจาะไว้เรียบร้อยหมดแล้วนี่นะรูถังลมอะไรก็มี เจาะไว้เรียบร้อยถังน้ำมันเจาะเรียบร้อยนะ เจาะไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ก็ ไม่น่าจะนานนะไม่น่าจะนาน2 วันนะครับทำกัน3 คนนะรอบนี้3 คนรอบนี้3ชาติรอบหน้าว่ากันใหม่นะฮะ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่แต่รอบนี้ดันกัน3 คนก่อน ถ้าอยากสะดุ้งก็สะกิดมาเลยเดี๋ยวดันให้หน้าหงายไปเลยนะ จบแน่เดี๋ยวจัดให้จบๆนี่เหลือแท่นเครื่องหลังแล้วก็เดี๋ยวใส่แหนบหน้า แล้วเข็นคานเข้าแล้ววันนี้ได้พ่นสีแน่นอน ก็จะพยายามให้พ่นได้วันนี้นะ พ่นต่อจะพ่นสีให้ได้วันนี้นะแล้วก็จะเดินทางไปต่อที่ บ้านเราอยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจถ้าบ้านเรานะ นครราชสีมา บ้านผมเองผมก็เป็นคนปักธงชัยนะเป็นคนปักธงชัยแต่ว่ามาโตอยู่ที่ปทุมธานีนะ อยู่ไหนก็ไม่สุขใจถ้าบ้านเราเชื่อผมนะครับ ก็ราชสีมา ด่านขุนทดแล้วกันผมลืมอำเภอไปแล้วเมื่อกี้อำเภอเมื่อกี้ยังอ่านอยู่เลย อยู่แถวๆด่านขุนทดนะตำบลอะไรไม่รู้ผมลืมไปแล้ว ตำบลอะไรไม่รู้ผมลืมไปแล้วจะไปด่านขุนทดต่อเสร็จจากเชียงใหม่นี่นะ เชียงใหม่ลำพูนนี่แหละมันอยู่ใกล้กัน ก็ เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะวันนี้เข้าสู่วันที่2นะทำกัน3คนก็มีช่างนี่ช่างดำ1คน ช่างโจ้นะฮะ2คนแล้วก็ตัวผมเองกำลังไร้อยู่นะฮะ ไปเดี๋ยวพาไปดู หัวใหม่ที่จะใส่กันดีกว่า ไป เอามาดูกันต่อ นี่ก็หัวที่จะใส่ไปนะกับคัสซีเจ้าฮิโนเมก้านะ ก็แจ้งไปหลายคลิป รถคันนั้นเป็นรถการ์ดนะการ์ดหมดอายุหรือทิ้งหมด ใส่700จบแน่นอนนะฮะจบแน่นอน นะครับก็หัวอยู่นี่ หรือไว้รอเรียบร้อยวันนี้เข้าสู่วันที่2นะวันที่2หลายคนถามทีมงานทำมีคน3คน รวมตัวผมด้วย3คนเมื่อก่อนมี4คนนะพอดีทีมงานป่วยคนหนึ่งก็เดี๋ยวต้องรอแกหายก่อนนะฮะ รอแกหายก่อน ครับ ก็3คนก็ดันได้มาชั่วโมงนี้ เดี๋ยวจัดให้แบบ แรมๆอะแรมๆเดี๋ยวพากลับกล้องดู มาดูกันต่อ เครื่องก็อยู่นี่นะคุมไว้แล้ว พอดีต้องคุมไว้อะฝนมัน มาอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้วผมก็เร่ง อยากจะให้มันน้อยวันมากที่สุดนะ อยากให้มันน้อยวันมากที่สุดเรา ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะเผื่อน้ำมันทะลักมา เกียร์ก็ใช้เป็นตัวนี้นะเป็น7 speed ตัวนี้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้จบๆนะถังลมก็อยู่นู่น เดินเป็นเบรกแห้งใหม่ทั้งคันนะ ครับ ก็อุปกรณ์ก็อยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเอาไปใส่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ หัวอยู่นี่เป็นคอนโซลดำนะ เป็นยูโร5นะยูโร 5ก็คือยูโร5นะครับ ยูโร5เดี๋ยวพาดูภายในหัวมั่ง ภายในหัวยูโร5ก็จะเป็นคอนโซลดำแบบนี้นะฮะ จะดำหมดเลยนะครับ นี่ก็หัวมาจากญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้นะ ผ้าหลังคาก็สวยนะใส่แล้วจบเลย ขี่นิ่มสบายนะซีรีส์700บอกเลย จบแน่นอนนะฮะการันตีโดยช่างบอยปทุมธานีนะทำกับมันมาค่อนข้างที่จะนานนะผมบอกเลย นานมากเลยตั้งแต่นำเข้ามาแรกๆเลยอะนะฮะ ก็ค่อนข้างจะนานอะแต่จะให้นับปีผมก็จำไม่ได้หรอกว่ามันณตอนนั้นน่ะเหรอ โอ้6จะ10 ปีแล้วมั้ง ตอนที่มันเข้ามาเป็นซีรีส์700รุ่นแรกๆอะยูโร 1เลยอะนะฮะจนตอนนี้เป็นยูโร 5แล้ว ผมทำกันมานะบอกเลย ไม่มีพลาดแน่นอนนะครับก็ จัดให้สวยๆแหลมๆ แน่นะฮะแล้วก็อ่ะ เดี๋ยวพา มาดูทางนี้บ้าง เอามาดูทางด้านนี้บ้างก็ นี่นะรายละเอียดทุกอย่างผมใส่ให้ทุกจุดนะใส่ทุกจุด จุดยึดจุดอะไรต่างๆผมไม่มีไอ้นี่นะใส่ให้หมดนะครับ เอาว่ารถเดิมมันนี่ ผมทำเหมือนว่ารถมันอีก เอาว่าเหมือนว่าต้นฉบับแล้วกัน นี่นะเขากำลังทำเร่งกันอยู่นะ กะว่าเย็นนี้ต้องพ่นสีให้ได้อะนะ แล้วก็พรุ่งนี้มาไล่ประกอบสายไฟหัวเครื่องเกียร์นะแล้วก็ไล่จำระบบลม พรุ่งนี้นะวันนี้เข้าสู่วันที่2นะครับก็เอาใจช่วยผมหน่อยแล้วกัน น้ำก็รอบตัวผมเลยตอนนี้นะ มันจะท่วมที่ต่ำๆนะแต่ตรงนี้มันสูงมันไม่ท่วมนะ แต่มันก็เป็นตามคลองตามอะไรเงี้ยมันก็ไหล ให้เห็นอยู่นะให้เห็นอยู่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับผม